เลย
สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ Mustang ห้าจุดศูนย์ นะฮะ ขีดสุดของตัว Mustang นะฮะ ก็คือ gen นี้เลยเครื่อง ห้าจุดศูนย์ นะฮะ ขอ Euro Art Exhaust แบบเปิดปิดวาล์วได้นะครับ ดูงานนะฮะ อันนี้เรียกว่าจัดเต็มนะครับ จะขาดจะแค่ header ซิ่งนะฮะคัดสิ่งอย่างแรกเลยนะฮะ ที่เจ้าของต้องการก็คือปลายฟอร์คาร์บอนนะครับ นี่เรียกว่าสวยเลยนะฮะ ขนาดกำลังเต็ม diffuser เดิมของรถนะฮะ เรียกว่า fitment จะได้โหดๆนะฮะ ถ้าเทียบกับท่อเดิมแล้วนะครับ ชุดท่อเป็น Euro Art Exhaust นะฮะ มีระบบเปิดปิดวาล์วคู่นะครับ เป็น twin valve นะฮะ ปรับฟังก์ชันที่ได้ที่ control เหมือนเดิมนะครับ งานดัด ซี เอ็น ซี พร้อม head pipe นะครับ นี่มีก้อนพรีเมียมด้วยนะฮะ เดี๋ยวฟังคลิปเสียงนะครับ โอ้โห ออกอาการเลื้อยแบบชัดเจนนะฮะ โอ้โหห้าจุดศูนย์นี่แรงดึงหนักหน่วงมากนะครับ เจอ Euro Art Exhaust ไปเสียงค่อนข้างก้าวร้าวหนักๆไปเลยนะฮะ นึกว่าเป็นฮาร์เลย์นะฮะ เสียงท่อเนี่ยโหดมากๆนะฮะ ลองฟังเสียงข้างนอกสักหน่อยนะครับ สนใจนะครับ Ford Mustang ทุก gen นะฮะ อาร์ทอซิ่งเนี่ยทำมาหมดแล้วครับ เราช่ำชำนาญมากๆนะ Ford Mustang นะฮะ จะท่อจะจูนจะกล่องคันเร่งไฟฟ้านะฮะ หรือจะกรองแผ่นเราก็จัดให้ได้หมดนะครับสำหรับ Ford Mustang เรียกว่ามาที่อาร์ทอซิ่งได้ทั้งความหล่อของเรื่องเสียงนะฮะ หรือไม่ว่าจะเป็นความแรงของจูนกล่อง หรือว่าจะได้body part นะเราจัดให้ได้หมดนะครับสำหรับ Ford Mustang นะครับสนใจงานท่อดีๆนะฮะหรืองานจูนนึกถึง อาร์ทอซิ่ง นะครับ กับ Euro Art Exhaust ท่อสูตรลับหญิงทองหล่อสำหรับ Ford Mustang นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ คันนี้มาไกลเลยนะ มาจัดท่อที่เราขอบคุณครับ